รุกธุรกิจประกันชีวิตผ่านช่องทางใหม่ Direct Response TV ประเดิมโครงการสูงวัยเบิกได้ ตอบโจทย์สังคมผู้สูงวัยได้อย่างคุ้มค่า งานนี้บริษัทกรุงเทพประกันชีวิตจำกัดมหาชน เล็งเห็นความสำคัญการดูแลผู้สูงอายุที่มักเจ็บป่วยเล็กๆ น้อยๆ อยู่บ่อยๆ จนกลายเป็นต้นเหตุการเสียค่ารักษาพยาบาลสูงตามมาในที่สุด จึงเปิดตัวโครงการสูงวัยเบิกได้ บนความโดดเด่นที่แตกต่างชัดเจนเป็นครั้งแรกในตลาด ซึ่งสามารถเบิกได้ไม่ว่าจะเจ็บป่วยเล็กน้อยแค่ไหน ไม่ต้องนอนโรงพยาบาลก็เบิกได้ ทุกคลินิก ทุกโรงพยาบาล โดยให้ความคุ้มครองการเสียชีวิตทุกกรณีทั้งเจ็บป่วยและอุบัติเหตุ โดยวงเงินสูงสุด 300,000 บาท ครอบคลุมค่าใช้จ่ายการรักษาพยาบาลกรณีผู้ป่วยนอกสูงสุดครั้งละ 1,000 บาท และหากรักษาอาการบาดเจ็บจากอุบัติเหตุภายใน 24 ชั่วโมง ก็จะเพิ่มวงเงินค่ารักษาให้อีก 3 เท่า หรือสูงสุดถึงครั้งละ 3,000 บาท เบิกได้สูงสุด 30 ครั้งต่อปีเลยทีเดียว หนำซ้ำการรับค่าสินไหมทดแทนก็ยังดำเนินการผ่านเคาน์เตอร์เซอร์วิส 7-Eleven ทุกสาขาทั่วประเทศได้อีกด้วย โดยภายในงานมีการเปิดตัวภาพยนตร์โฆษณาชุดใหม่ ซึ่งได้คุณพิษณุนินกลัด พิธีกรและผู้ประกาศข่าวมากความสามารถมาเป็นพรีเซนเตอร์นำเสนอโครงการสูงวัยเบิกได้อย่างตรงไปตรงมา เพื่อให้กลุ่มเป้าหมายวัยตั้งแต่ 50-70 ปี ได้เห็นถึงความคุ้มค่าในทุกแง่มุม งานนี้ท่านที่สนใจสามารถสมัครหรือสอบถามข้อมูลเพิ่มเติมโครงการได้ที่ 026862655 โดยไม่ต้องกรอกแบบสอบถามหรือตรวจสุขภาพให้ยุ่งยาก
สินค้าของกรุงเทพประกันชีวิตที่ชื่อสูงวัยเบิกได้นะครับ หลักๆ คือว่าถ้าเกิดมีการเจ็บป่วยนะครับ ไม่ได้นอนเนี่ยนะครับ ไม่ได้เป็นผู้ป่วยใน สามารถเบิกค่าใช้จ่ายได้ทุกคลินิก ทุกโรงพยาบาลทั่วประเทศครับ เป็นการให้ความคุ้มครอง 2 อย่างนะครับ อันนึงคุ้มครองการเสียชีวิต อีกอันนึงคือคุ้มครองการเป็นผู้ป่วยนอก หรือที่เรียกว่า OPD อะนะครับ ก็ เป็นนวัตกรรมใหม่ของอุตสาหกรรมประกันชีวิต ที่ว่า สามารถจะเลือกซื้อความคุ้มครองผู้ป่วยนอกได้ โดยไม่ต้องซื้อความคุ้มครองผู้ป่วยในนะครับ
การเคลมประกันนี่ยุ่งยากไหม
การเคลมประกันนะครับก็ สามารถจะรับค่าสินไหมได้ที่ร้านสะดวกซื้อ 7-Eleven นะครับทั่วประเทศครับ